อันนี้ไก่ เจ็ดตัว ก็ทุกคนดูคลิปทุกคนตั้งตารอ นะครับ ก็เหมือน คนเรารออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ได้สมสมใจที่รอสมใจที่มาดูอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับเหมือน รอศิลปินที่เราชอบที่เราแบบ ที่เรารักที่เราชอบนะครับ ที่เราปลื้มเนี่ย นะครับ พอมาแล้วโอ้โหลงจากรถแค่นั้นแหละนะครับเดินเข้าหน้า ไอ้หน้างานเนี่ยนะครับ คน มา ให้การต้อนรับ มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับโดยเฉพาะ เมื่อคืนน้องไปช่วยขายบัตรกาชาดนะครับ ไปช่วยขายบัตรกาชาดเนี่ย นะครับ คนนี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มาซื้อบัตรมา บัตร ได้รับรางวัลนะครับ บัตรละยี่สิบบาทเนี่ยได้ตู้ยงตู้เย็นนะครับ แล้ว ยิ่งช่วงแสดงคอนเสิร์ตคนเต็มเลยนะครับ คนแสนแปดเลยนะครับพ่อการชัยจนเขียน ไอหัวข้อว่าคนแสนแสนแปดเลยนะครับ นะครับ พ่อการชัยก็ วงสองไม่มีงานนะครับก็เลยไป ไปถ่ายคลิปน้องอิงนะครับ เพื่อให้แฟนคลับ fc ได้ดูนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ นะครับ ตั้งแต่ เริ่ม เปิดฤดูกาลมานะครับ สี่ห้างานมานี่ คนล้นสนามตลอดเลยนะครับ นะครับเจ้าภาพจัดการจัดงานนี่ยิ้มเลยนะครับ โดยเฉพาะ ที่เก็บบัตรมา ชมเนี่ย นะครับ เก็บบัตรได้ได้เป็นล้าน นะครับได้เป็นล้านตลอดเลยนะครับ นะครับ ผู้คนก็มาดูนะครับ นะครับ ก็ทำให้ เศรษฐกิจแถวๆนั้นนะครับ แบบ ซื้อง่ายขายคล่องอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งน้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรต่างๆขนมนมเนยนะครับ ก็ ทำให้ขายขายได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ น่าชื่นชอบน่าปลื้มใจสำหรับ หมอลำ สาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็บรรดาแฟนคลับ fc ที่มาให้การต้อนรับเนี่ย มาชมนะครับ มีทั้งมีความสุข มีความสุขความสนุกสนานนะครับ ได้ร้องรำทำเพลงนะครับเต้น นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ หลายคน ที่ตั้งอกตั้งใจตั้งตารอนะครับ นะครับมีแต่คนอยากพบอยากเจอไม่รู้เป็นอะไรเหมือนเหมือนกันนะครับ ไปที่ไหนก็ ไม่ว่าจะ รุ่นไหนเนี่ยนะครับ ก็โอ้ยว่าอยากพบอยากเจอตั้งนานแล้วบอกเนี่ย สามา มีมีอยู่
ตอนนี้ทาง TikTok นะครับมีคนเข้าไปค้นหาคนติดตาม
ยายหนึ่งที่บอกว่าเตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานก่อน
อิงกับผู้ใดตอนนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านครั้งแล้วนะครับ
นะครับดูดูวันผิดนะครับนึกนึกว่าจะมา
บ่ธรรมดาคนชิงลูก
มาเมื่อวานเนี่ยเตรียมมาเมื่อวานก่อนมาเอาของมาด้วยนะครับ
คิดฮอดมือปีกองความหลังครับนี่ครับพี่สาวน้อยผู้นี้ครับ มายืนบนเวทีห้องห้องนี้พ่อโจเป็นผู้
แต่แต่เพราะว่างานงานมันเริ่ม
ให้ซื้อเพลงนี้หอบฝันมาหลังหาน
เริ่มตั้งแต่เมื่อเมื่อวานก่อน
และกะ พ่อเอนะครับพ่อทนายเอเป็นผู้เขียนงานเพลงนี้ขึ้นมา
นะครับ มาแล้ว
ให้กับพี่กับน้อง
แล้วก็พอวันนี้ก็นึกว่า
บอก ความรู้ส
น้องอิงมาแสดงเมื่อวานนี้นะครับ
เนาะนะครับ
เขาก็เตรียมมานะครับ
ท่านที่
เมื่อวันก่อนเขาเตรียมมาวันก่อนนะ
ผู้นี้
แต่แต่แต่น้องมามาเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับ ก็
ด้วยความเป็นเด็ก
ได้ของมามอบให้ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะกลอยเหรอนะครับ
กำลังแรงใจ
เนี่ยเขารู้ขนาดนี้เลยนะว่าน้องชอบกินอะไรเนี่ยนะครับ
สาวลา
เพราะก็ดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย น้องอยากกินกลอย อยากกินอึ่ง
ผลงานกลอน
อยากกิน
ที่ทำให้
ลาบเทาอะไรประมาณนี้นะครับ ชอบแบบ
กับงานเพลงงานกลอนลำที่มีชื่อว่า
ของเก่าๆหากินยากของสมัยโบราณหากินยากๆเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังหากินได้อยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ น่าชื่นชอบน่าชื่นชม บรรดาแฟนคลับ FC นะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ที่ คนที่มาขอถ่ายรูปด้วยเนี่ย มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ ยิ้ม ดีใจ บางคนถึงขนาดร้องไห้เลยนะครับ นะครับ บางคนนี่ขอจับไม้จับมือ ถึงร้องไห้เลยนะครับ วันนั้นน้องไปเยี่ยมพ่ออาชิตาน่ะ เห็นพยาบาลนี่โอ้โห ร้องไห้โฮเลยนะเห็นนะครับกอด กอดเสร็จน้ำตาไหล ลืมมันบางคนมันมันเหมือน เหมือนกับ ไอ้ตัวเองตั้งใจไว้อยากพบอยากเจอเหมือนแบบเป็นลูกเป็นหลานอะไรของของเราประมาณนั้นนะครับ แค่ได้เจอได้กอด โอ้โหคนเราตื้นตันใจแล้วนะครับเหมือนเขาเรียกว่าศิลปินที่เราปลื้มอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้อง เข้าไปอยู่ในใจแบบ หลายๆคนเลยนะครับแฟนคลับ FC หลายๆ หลายๆหลายๆหลายๆวัยนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่วัย ไอ้ วัยรุ่นอย่างเดียวนะครับทุกเพศทุกวัยนะผมว่าทุกเพศทุกวัยเนี่ย นะครับ ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ก็ยัง ไอ ยังดูยังอยาก พบอยากเจอเนี่ย นะครับยังอยากสนทนาธรรมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ขณะตอนนั้นไอ้หลวงพ่อศิลาที่ ฟังเพลง ที่น้องร้องอ่ะของของแม่ฮันนี่อ่ะ ก็ยัง แบบน้ำตาซึมเลยนะครับ มันมันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกนะขนาด เกจิดังๆเนี่ย หลายองค์นะครับไม่ใช่ว่าองค์เดียวนะครับที่ แบบ ทึ่งในตัวน้องเลยแบบ ไอ้มีอะไร มีญาณสัมผัส หรือมีอะไรสักอย่างเนี่ยที่รู้ว่าน้องเป็นใครอะไรยังไงเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะไอ้ วัด ที่น้อง ไปประจำอ่ะ วัดหนองคูน่ะ นะครับ นั่นก็ นะครับรู้ประวัติ อย่างดีเลยนะครับ จะเป็น พระที่ครอบครัวของน้องไปทำบุญตลอดนะครับ เนี่ยเดี๋ยว ออกพรรษานี่ก็มีบุญกฐินนะครับ ก็ทำบุญกฐินเข้าวัด นั้นอีกแล้วนะครับ ก็ใครที่อันนี้ก็ไป ร่วมทำบุญได้นะครับ
เวลาลงวัดมาในบ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นพันจนมา ลูกหลานสิยุตินิทานไว้แต่เพียงเท่านี้
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ Channel นะครับผิดถูกประการใดขอโทษขออภัยกันนะครับเพราะว่าอาจจะพูดผิดพูดถูกมั่ง ก็ หรือเรื่องนำเสนอมาผิดผิดถูกถูกแต่ผมก็พยายามนำเสนอในทางที่ ไอ้ที่ถูกต้องนะครับ นะครับ ก็ ให้แฟนคลับ FC ไปดูเอาดีกว่านะครับไปดู ด้วยตาของท่านเองหรือสัมผัสด้วยด้วยตัวของท่านเองนะครับ นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ